การจะนำมาซึ่งการยั่วยุโดยใช้มวลชนใช้เด็กใช้ผู้หญิงใช้พระสงฆ์มันไม่ใช่เรื่องของอารยประเทศเขาปฏิบัติผมขอประณามไปถึงผู้นำของประเทศกัมพูชาที่ท่านปล่อยให้เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นในพื้นที่อธิปไตยของไทยผู้นำกัมพูชาปล่อยให้เกิดขึ้นและยังนำไปบิดเบือนอ้างว่าเป็นพื้นที่ของประเทศเราได้ใช้ความอดทนมาตลอดระยะเวลาผมขอฝากไปถึงพระสงฆ์กัมพูชาด้วยถ้าท่านจะมาแสดงแบบนี้ผมว่าท่านไปศึกซะดีกว่าเรามีการปฏิบัติที่มีอารยะมีขั้นตอนท่านจะเห็นว่า กำลังฝ่ายทหารเขาไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหาร ดูเหมือน จะมาช่วยป้องกันประชาชน แต่ถ้าท่านดูหลายภาพ ช่วยดึงช่วยรื้อเมื่อเราตกลงกันไปแล้วว่าแนวลวดหนามที่เราวางเป็นการป้องกันตน อยู่ตรงไหนคืออยู่ตรงนั้น นอกจากท่านไม่ช่วยห้ามปรามแล้วท่านยังมา ผสมลงแล้วกัน แต่ปัจจุบันฝั่งกัมพูชานำไปบิดเบือน ว่าถูกเจ้าที่ฝ่ายไทยทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นบาดเจ็บสาหัสแก๊สน้ำตา มันจะบาดเจ็บสาหัสตรงไหน ความจริงใจที่ท่านแสดงออกพอผู้สังเกตการออก ผมกำลังจะบอกว่านั่นคือละคร สิ่งที่ท่านเห็นฝั่งเราคือเรื่องจริง แต่ฝั่งโน้นละครครั้งที่หนึ่งละครเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามสร้างละครไม่จบไม่สิ้น เราเป็นผู้ใหญ่ใจดีมามากแล้ว เป็นมาตลอดระยะเวลาสามสิบปีสี่สิบปี เราชวนเขาอยู่กันแบบอารยะแบบประเทศบ้านใกล้เดินเคียง ที่จะมีความสุขไปร่วมกัน ท่านกระโดดออกนอกกติกาอย่างต่อเนื่อง แต่เราไม่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้ว กฎหมายกติกาเราได้ทำหนังสือแจ้งไปทางกัมพูชาหากมีการละเมิดอธิปไตย หรือผิดข้อตกลงเราจะปฏิบัติตามขั้นตอนใช้กฎทางกฎหมายของประเทศไทยราชอาณาจักรไทยดำเนินการต่อท่านที่ลุกล้ำเข้ามา ท่านเลิกที่จะยืนอยู่ข้างหลังผู้หญิงได้แล้วนะครับหมดเวลาแล้ว หลังจากเหตุการณ์สถานการณ์เมื่อตอนเย็น กัมพูชานำคณะ ไอ โอ ที ลงพื้นที่มาอีกหนึ่งครั้งตอนเวลาหนึ่งทุ่มผมถามว่าคืออะไรท่านพาเขามาดูแล้วท่าน ลุกล้ำเกินอำนาจผมจะบอกว่าแนวลวดหนามนั่นคืออธิปไตยของไทย ไอ โอ ที ไม่มีสิทธิ์ที่ท่านจะเดินเข้ามาถึงแนวลวดหนามเพราะนั่นคืออธิปไตยของไทยผมยืนยันว่าแผ่นดินของเรา ก็ต้องเป็นแผ่นดินของเราต่อไป ไอ โอ ที ทางด้านกัมพูชาท่านมีสิทธิ์แค่ในประเทศของกัมพูชาท่านไม่มีสิทธิ์เดินเข้ามา ในพื้นที่